ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอาพระสมเด็จกู่วังหน้าเนื้อหยกนะครับดูความโปร่งแสงของหยกนะครับพระองค์นี้ เป็นพระหยกแท้นะครับ อ่าเป็นเนื้อหยกแท้สวยงดงามหยกก็ถูกแสงไฟแล้วจะโปร่งแสงแบบนี้นะครับจะโปร่งแสงสีเขียวเขาเรียกว่าหยกสีเขียวจักรพรรดินะครับเป็นพระสมเด็จกู่วังหน้าเป็นพระแท้นะครับไปออกใบเซอร์รับรองได้นะครับพระชุดนี้ผมผ่านการทดสอบตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วว่าเป็นหยกแท้นะครับสมัยสร้างสมัยปีสองสี่หนึ่งหนึ่ง สองสี่ศูนย์หนึ่งสมัยนู้นนะครับ มีหลากหลายองค์วันนี้ที่ผมจะนำมาวันนี้ผมเออสีเขียวแบบนี้มีสองสามองค์ห้าองค์นะครับลงมานี่ชุดนี้สามองค์นะครับมาให้ท่านผู้ชมดูนี่ผมใช้ไฟส่องนะครับมันจะโปร่งแสงแบบนี้นะครับนี่องค์นี้นะครับที่ถ้าไม่ได้ส่องจะเป็นแบบนี้องค์นี้เขียนว่าขัวโตสองสี่หนึ่งหนึ่งแผ่ด้วยแผ่นทองลงรักนะครับ ลงรักไว้นี่เป็นแผ่นทองคำเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับองค์นี้ ชุดนี้นะครับเป็นหยกแท้นะครับถ้าถูกแสงแล้วจะโปร่งแสงแบบเมื่อกี้นะครับในพระองค์เมื่อกี้นะครับที่ผมเอาไฟส่องนะจะออกสีเขียวโปร่งแสงเลยนะครับนี่ด้านหลังนะครับที่ขึ้นมานี่ด้านหลังครับเป็นเนื้อหยกแท้ เจ้าเนื้อหยกแท้ท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับนี่ด้านข้างนะครับเป็นหยกแท้นะครับจะมีหลากหลายองค์นะครับวันนี้นะผมมีหลายพิมพ์นะครับเนื้อสี สีนี้มีนะครับสีเขียวปีกเมืองพลับก็มีนะครับพระองค์นี้นะครับสีเขียวปีกเมืองพลับ งดงามนะครับงดงาม เนื้อเขียวปีกเมืองพลับ นี่เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับพิมพ์ไกเซอร์เนื้อหยกเหมือนกันเนี่ยจะมีภาพด้านหลังขึ้นมานะครับทีหลังนะจะมีภาพด้านหลังขึ้นมาให้ท่านผู้ชมนี่เขียวปีกเมืองพลับนะครับงดงามนะครับมีหลากหลายองค์นี่อีกด้านหนึ่งนะครับพิมพ์ไกเซอร์นะด้านหลังจะมีองค์สมเด็จพุทธจารย์โตและ ฝังทับทิมสยามบ้างทับทิมสยามมั่ง พลอยสีเขียวนะครับเป็นพลอยแท้นะครับเป็นพลอยแท้ผ่านการพิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วฝังเม็ดพระธาตุไว้ด้านหลังนะครับ องค์นี้ก็ด้านหลังอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นเหรียญ ครับเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ ดูแผ่นนะครับดูแผ่นด้านหลังนี่ผมขยายภาพใหญ่ตัดขึ้นมานะครับขยายใหญ่ตัดขึ้นมาเป็นฝังด้วยล้อม พลอยนะพลอยทับทิมสยาม งดงามนะครับ องค์นี้สี เขียวปีกเหมือนพลับนะดูองค์สมเด็จอาจารย์โตด้านหลังนะครับในพลอยทับทิมสยามล้อมอยู่แล้วสีเขียวมรกตแล้วแล้วก็มี มีพระธาตุนะพระธาตุฝังอยู่นะครับนี่ไอ้องค์หนึ่งนะครับเป็น เท้าอ่า อ่านี่นี่สามองค์นะครับ นี่สามองค์ครับขวาเขียนว่าขัวโตนะครับแผ่นทองปิดอยู่ขนาดนี้นะครับผมมานำมาลงหลายองค์นะครับวันนี้ห้าหกองค์นะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันจุใจไปเลยถ้าท่านใดสนใจนะครับหลังไมค์นะโทรศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งถ้าเรากดดูนะจะเห็นเบอร์โทรศัพท์ผมอยู่ด้านล่างนะครับเอามือกดจิ้มที่หน้าจอดูนะครับเบอร์โทรศัพท์ผมจะขึ้นอยู่ที่ด้านล่างและก็สามารถติดต่อทางไลน์ได้นะครับเป็นเบอร์ไลน์ได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับเรียนเชิญนะครับ พระสวยๆงามๆและจะมีพระอ่า เนื้อทองนะครับเนื้อทองผสมเหล็กไหลด้วยนะครับเนื้อทองผสมเหล็กไหลและแม่เหล็กดูดติดนะครับเหล็กไหลชุดนี้นะเป็นเนื้อทอง สวยงดงามนะครับงดงามและจะขึ้นมาที่หลังนะครับและจะมีภาพชุดนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ภาพด้านหลังขององค์สมเด็จพุทธจารย์โตไอ้ หลวงพ่อทวดนะครับพระทวดด้านหน้าเป็นเป็นเนื้อหยกนะครับด้านหน้านะครับอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นเนื้อหยก นี่ผมถ่ายด้านหลังให้ดูนะครับ ชมต่อไปนะครับเนื้อจะมีเนื้อพระเนื้อทองคำนะครับพระเนื้อทองคำและผสมเหล็กไหลด้วยครับธรรมดาทองคำเหล็กไหลดูดไม่ติดนะครับแม่เหล็กดูดไม่ติดแต่องค์นี้ดูดติดครับเพราะเป็นเนื้อทองและผสมเหล็กไหลเอาไว้ ผสมเหล็กไหลแม่เหล็กดูดติดนะถึงดูดติดนะครับนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังทั้งหมด มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับ ด้านหลังขององค์ที่เนื้อทองนะครับขึ้นมาแล้วนะครับด้านหลังและด้านหน้าด้านหลังจะขึ้นมาพร้อมกันนะครับนี่ผมถ่ายรวมมันไว้ หลายองค์นะครับผมถ่ายรวมมันไว้หลายองค์แล้วค่อยๆดูทีละองค์นะครับนี่ด้านหลังขึ้นมาแล้วครับองค์สีทองนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ด้านหน้าจะขึ้นมาเขียนว่าขัวโตสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับเขียนว่าขัวโต งดงามนะครับพระชุดนี้งดงามผมเหลือไม่มากนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอ เนื้อนะครับเนื้อทองผสมเหล็กไหลนะครับเหล็กไหล และเหล็กดูดติดด้วยนะครับพระชุดนี้นะครับ สีทองนี่นะครับ ท่านใดสนใจเบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง แล้วคอมเมนต์ได้ครับแล้วโทรมาสอบถามได้นะครับ สอบถามได้ครับ นี่ด้านหลังนะครับมีสององค์นะครับหมดแล้วนะครับไม่มีเหลือ ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เผื่อท่านใดสนใจนะครับโทรสอบถามหลังไมค์ได้ ก่อนที่จะหมดนะครับ วันนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดคอมเมนต์วันนี้สวัสดีครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ